ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ พยศรัก ตอนที่ห้า แสงยามเช้าตรู่ค่อยๆผ่านพ้นไปเข้าสู่ช่วงสาย ไบรอันพลิกตัวหวังจะเปลี่ยนอิริยาบถท่านอน แต่ทุกอย่างไม่ได้ง่ายอย่างทุกๆครั้ง กริ๊ง กริ๊ง เสียงกรีดร้องของโทรศัพท์ เสียงเรียกที่คุ้นเคย ไบรอันไม่แปลกใจกับเสียงเรียกเข้า เพราะมันเป็นโทรศัพท์ของเขาเอง ดวงตาสีหยกค่อยๆเปิดกว้างขึ้นอย่างเกียจคร้าน เพราะเขารู้สึกปวดหัวแทบระเบิด คงเป็นผลพวงจากการดื่มหนักเมื่อวานนี้ เขาคิดอยู่แล้วว่าต้องเกิดขึ้น แต่ไม่คิดว่าจะมากขนาดนี้ แหงนหน้าขึ้นทิ้งศีรษะลงบนหมอนหัวเตียงใบใหญ่อย่างยอมแพ้ต่ออาการที่เกิดขึ้นตอนนี้ ให้ตายเถอะ ไบรอันพึมพำเบาๆ ดวงตาเปิดเปิดปิดปิด เพราะเขารู้สึกถึงอาการหมุนของห้อง ไบรอันจึงนั่งพิงพนักอยู่นิ่งๆ จนเสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์หยุดไป ในขณะที่เขาหลับตาแหงนหน้ากับพนักหัวเตียง ต้องดาวก็เริ่มรู้สึกตัวเช่นกัน ทั้งเสียงรบกวนจากเครื่องมือสื่อสารและจากคนข้างกาย ร่างบางขยับถอยห่างจากไบรอัน โดยดึงผ้าห่มผืนเดียวกันที่คลุมไบรอันอยู่ครึ่งตัวเอามาพันร่างกายตัวเองเสียส่วนใหญ่ และสิ่งที่เกิดขึ้นที่ไม่ปกติทำให้ไบรอันต้องยกศีรษะของตัวเองขึ้นมา และลืมตาในที่สุด ต้องดาวอยู่ริมขอบเตียง สายตาจับจ้องมองคนตรงหน้า ไร้สิ้นมิตรภาพที่ดี ไบรอันกระพริบตาครั้งแล้วครั้งเล่า สมองด้านเหตุและผลทำงานโดยทันที พระเจ้า เธอเป็นใครกัน สมองด้านเหตุผลพยายามแล้ว แต่เขาก็นึกไม่ออก แต่ดูจากสภาพเขาและเธอ เมื่อคืนนี้เขากับเธอคงเริงสวาทกันเป็นแน่ ไบรอันเก็บอาการและคำพูด สมองทนายความทำงานในทันที เขาจำไม่ได้เลยว่าเมื่อคืนนี้เขากับเธอเป็นอย่างไรบ้าง คำแรกควรเป็นเขาหรือเธอดีที่จะมีสิทธิ์เอ่ย คุณอยู่ในห้องของฉัน เชิญออกไปได้แล้ว ต้องดาวเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้นมาหลังจากรออยู่นานพอแล้ว ห้องของคุณ งั้นคุณก็เลยวัยผู้เยาว์มาแล้ว ต้องดาวปิดปากแน่นและเธอย้ำเตือนตัวเองว่าอย่าได้กระโดดกัดคนตรงหน้าเด็ดขาด ท่องจำประโยคหนึ่งไว้ คืออย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา สำหรับไบรอันที่สมองพอจะทำงานได้บ้างแล้ว ก็คิดว่าผู้เยาว์คงไม่สามารถมาอยู่แบบนี้ตามลำพังได้แน่ๆ แต่โอ้พระเจ้า เธอน่ารักมาก เธอโตแล้วใช่ไหม ตัวเธอเล็กมาก ออกจากห้องฉันไปได้แล้ว และเอากระเป๋าของฉันที่อยู่หน้าห้องเข้ามาให้ด้วย ต้องดาวพูดพร้อมกับขยับไปยืนด้วยขาของตัวเอง เมื่อเธอรู้สึกว่าพูดกับเขารู้เรื่อง แต่ใบหน้าเธอบิดเบี้ยวเหเกเล็กน้อย เมื่อร่างกายเธอเหมือนถูกฟ้าผ่าในทันที เพราะตอนนี้เธอรู้สึกปวดร้าวจนแทบจะแตกแหลกละลายไปเลย ต้องดาวสูดลมหายใจเข้าปอดอย่างเต็มที่ เรียกขวัญกำลังใจให้กับตัวเอง แต่ก่อนที่เธอจะก้าวขยับ หวังว่าเราคงไม่ต้องเจอกันอีกนะ สองมือเล็กดึงผ้าห่มที่มีผืนเดียวมาเป็นของเธอเพียงคนเดียวในทันที ต้องดาวพูดออกไปโดยลืมคำนึงไปว่าที่นี่คือแมนชั่นย่านคนฐานะมีระดับ การหลีกเลี่ยงเขาไม่ได้ง่ายอย่างที่พูด ไบรอันรีบหยิบหมอนที่ใกล้ตัวมาปกปิดกลางลำตัวไว้ทันที อาการปวดหัวเกือบหายไปหมด เมื่อเขาต้องเจอกับเรื่องใหม่ บ้าชิบ ไบรอันก่นด่าตัวเอง คำแรกที่เขาพูดกับผู้หญิงคนแรกที่เขาอยู่ค้างคืน ด้วยคือ ห้องของคุณ งั้นคุณก็เลยวัยผู้เยาว์มาแล้ว ตอนนี้สมองทนายความไม่ทำงานเสียเลย เขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เธอสวยมาก และเมื่อสายตามองไปที่เตียงกว้าง ดวงตาหยกจับจ้องมองคราบน้ำสีแดงบนเตียง เลือดบริสุทธิ์ เธอยังเวอร์จิ้นด้วย หรือเนี่ย ไบรอันเร่งรีบลงจากเตียงจัดการสวมใส่เสื้อผ้าของตัวเองอย่างรวดเร็ว และเดินไปยังประตูเพื่อไปเอากระเป๋าเข้ามาให้เธอตามสั่งอย่างไม่อิดออด ซึ่งอย่างหนึ่งที่เขาพอจะคาดเดาได้จากการประเมินสถานการณ์ปัจจุบัน เธอเพิ่งย้ายมาแมนชั่นเดียวกับเขา ชั้นเดียวกันอีกด้วย ไบรอันล้วงโทรศัพท์ของตัวเองออกมา และพิมพ์ข้อความส่งให้ผู้ช่วยไปว่า วันนี้เขาไม่เข้าออฟฟิศ และปิดโทรศัพท์ทันที เขาไม่ยอมไปไหนทั้งนั้น จนกว่าจะได้คุยกับเธอคนนั้นให้รู้เรื่อง ชื่ออะไรวะ ไบรอันรู้สึกว่าตัวเองแย่มาก เขาไม่เคยเป็นแบบนี้ เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชายที่แย่มาก แย่ที่สุด เขาทนอยู่ในสภาพความรู้สึกแบบนี้ไม่มีทางได้ ระหว่างที่นั่งรอเธอเพื่อพูดคุยกัน ไบรอันพยายามคิดถึงสาเหตุที่ทำให้เขาทำการอุกอาจ และแล้วดวงตาหยกก็เบิกกว้างขึ้น ใช่แล้วเขาโดนวางยา บ้าชิบ แต่จะบอกเธอแบบนั้นได้เหรอ เฮ้ย เธอเป็นใครกันนะ ทำไมถึงได้ดวงตกขนาดนี้ ไบรอันคิดเข้าข้างผู้หญิงที่เขานอนด้วยเมื่อคืนนี้ ถ้าเธอจะเอาเลือดเขาออกก็ดีนะ เขายินดี หวังว่าเธอจะยังไม่มีเจ้าของหัวใจนะ เพราะจะว่าไปแล้ว เธอก็น่ารักน่าจีบมาครอบครองไว้เหมือนกัน ไบรอันคิดฟุ้งซ่านไปไกล โดยที่ไม่รู้เลยว่าคนที่เขาคิดวาดแผนอนาคตให้ตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ต้องดาวหลังจากที่ได้มาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นส่วนตัว สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือน้ำตาเอ่อล้นออกมาอย่างกับเขื่อนแตกพร้อมๆกันสักสิบเขื่อน จะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ กับน้ำตาที่เกิดขึ้นตอนนี้ หรือนี่คือผลกรรมจากความอกตัญญูที่เธอทำไว้กับป๊าและม้า ผลกรรมเมื่อสิบปีก่อนมันรอเธอ รออยู่ที่นี่ รอมานานแล้ว เธอเดินทางข้ามทวีปกลับบ้านเกิด เธอเพิ่งจะมาถึงเมื่อคืนนี้ เธอก็แค่กำลังเข้าบ้านใหม่ของเธอ แล้วมันเกิดเรื่องบ้าอะไร คืนแรกที่เธอเหยียบถิ่นบ้านเกิด หลังจากที่เธอจากไปนานเกือบสิบปี เธอดูแลตัวเองได้ดีมาโดยตลอดในแผ่นดินอเมริกา แต่คืนแรกก็คือเมื่อคืนนี้ เธอถูกไอ้ฝรั่งย่ำยีในแผ่นดินจีนอย่างนั้นเหรอ แผ่นดินเกิดของเธอนะ ยิ่งคิดน้ำตาก็ไหลออกมาเท่าทวี ต้องดาวดึงผ้าห่มที่คลุมกายออก ร่างบางที่บอบช้ำปรากฏร่องรอยเต็มไปหมด แต่เธอไม่สนใจที่จะมองสำรวจตัวเอง เธอเดินเข้าไปยังห้องอาบน้ำและเปิดในระดับที่แรงที่สุด ให้สายน้ำไหลรดกระทบศีรษะเธอลงมาในทันที นานจากนาทีเป็นสิบกว่านาที ที่ต้องดาวให้น้ำล้างรอยราคีที่น่ารังเกียจออกไปจากตัวเธอ สบู่เหลวหอมๆถูกกดครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อเธอถูลูบไล้ผิวกายของตัวเองรอบแล้วรอบเล่า เธอก็ยังไม่พอใจ เวลาที่ผ่านไปเรื่อยๆนั้น โดยที่ไม่รู้เลยว่าด้านนอกคนที่เธอไล่ไปนั้นเขายังอยู่ ไบรอันที่ลากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เข้ามาแล้ว สายตาเขาเหลือบเห็นกระเป๋าสะพายใบเล็กตกร่วงอยู่ สิ่งที่เขาคิดจะทำดูเป็นการละเมิดสิทธิ์มากไปไหม แต่มันจำเป็นเขาต้องรู้ว่าเธอเป็นใคร รู้ชื่อก่อนก็ยังดี เอาวะ เสียมารยาทหน่อยเดียวไม่เป็นไรหรอก ในกระเป๋าสะพายมีพาสปอร์ต ต้องดาวคือชื่อเธอในพาสปอร์ต แต่นามสกุลของเธอคือแซ่เหยา เหยา เธอแซ่เหยา คงไม่มั้ง คงไม่บังเอิญขนาดนั้น คนจีนใช้แซ่ซ้ำกันเยอะแยะ ไบรอันพึมพำกับตัวเองและกลับมาสนใจชื่อเธออีกครั้ง ต้องดาวเป็นชื่อไทย เธอเป็นลูกครึ่งไทยจีน แม่ของเธอคงเป็นคนไทยสินะ เธอเดินทางไปหลายประเทศมากเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่ตราประทับสุดท้ายคือเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน เธอมาจากวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา ไบรอันยิ้มออกมา เหลือเชื่อตลอดเวลาที่เธออยู่บ้านเกิดเขา เขากลับมาอาศัยอยู่บ้านเกิดของเธอ พรหมลิขิตแบบไหนกันนะ ระหว่างเขากับเธอ เฟี้ยว โอ๊ย สองเสียงดังไล่เลี่ยกันเมื่อไบรอันไม่รู้ตัวว่าต้องดาวออกมาจากห้องน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่ และเธอเดินออกมาจากห้องน้ำในชุดเสื้อคลุมอาบน้ำ ทันทีที่เธอเห็นแผ่นหลังของคนที่เธอไล่ไปแล้ว แต่เขายังอยู่ ตุ๊กตาไม้ขนาดพอดีมือที่วางอยู่ ก็ลอยไปกระทบศีรษะด้านหลังของไบรอันทันที ใบหน้าของเธอไร้ความโศกเศร้าและสำนึกผิด เมื่ออาวุธนั้นทำร้ายร่างกายเขาอย่างจัง ฉันบอกให้นายไปแล้วยังไง ทำไมยังเสนอหน้าอยู่ที่นี่อีก ไบรอันกุมศีรษะตัวเองไว้ โชคดีที่มันไม่แตก แต่เขารู้สึกถึงความปูดโปนในทันที เมื่อพาสปอร์ตที่อยู่ในมือถูกโยนไปตรงโซฟาตัวยาวอย่างไม่ได้รับการสนใจต่อไป ไบรอันพยายามสงบสติอารมณ์ของตัวเอง ซึ่งในยามปกติ เขาไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามในการควบคุมตัวเองมากเท่าครั้งนี้เลย เขาไบรอัน อีริน กอนคาโล ทายาทเพียงคนเดียวที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเรื่องการลงทุนอย่างมหาศาล เขาเป็นนักลงทุนหรือหลายๆคนมองว่าเขาเป็นพวกพ่อค้านักฉวยโอกาสที่ฉกฉวยผลกำไรที่นักบุกเบิกได้ทำไว้ แต่อย่าลืมนะ ถ้าคนเหล่านั้นไม่มีคนอย่างเขา ภาวะที่พวกเขามีปัญหาก็มีเขานี่แหละที่เข้าไปช่วยเหลือ เขาไม่ต้องการดอกเบี้ย แต่เขาแค่เข้าร่วมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในธุรกิจนั้น ก็แค่แบ่งหุ้นให้กับคนอย่างพวกเขาเป็นการตอบแทนกับเงินที่เขาให้ไปโอบอุ้มธุรกิจเหล่านั้น อ๋อ แน่นอนว่าเขาสนใจแต่ธุรกิจที่มีโอกาสโตหรือรอดมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่านั้น บ้าพอหรือยัง ไบรอันขบกราม เค้นเสียงออกไป เขาเริ่มจะโกรธนิดๆ เพราะเขาเกลียดที่สุดก็ผู้หญิงงี่เง่าไร้สมอง ทำอะไรไม่คิด และเขาคงไม่ให้เธอตรงหน้าเป็นแบบนั้น แน่นอนเพราะในเมื่อเขาวาดแผนอนาคตให้กับเธอไว้อย่างสวยหรู ต้องดาวนิ่งเมื่อเสียงและแววตาของเขาเปลี่ยนไป ถ้าเขาเกิดบ้าขึ้นมาอีก เธอก็มีแต่เสียกับเสีย ฉลาดไว้ต้องดาว ฉันรู้สึกไม่ดีที่คุณยังอยู่ที่นี่ในห้องฉัน ผมต้องการคุย ไม่ใช่ตอนนี้ คุณพร้อมตอนไหน ฉันต้องดูตารางของฉันก่อน แต่ตอนนี้ฉันต้องการเวลาส่วนตัว ไบรอันเลื่อนสายตามอง เธออยู่ในชุดเสื้อคลุมคงอยากจะแต่งตัว แต่จะว่าไปเธอก็ฉลาดเอาตัวรอด ไม่งี่เง่าอย่างที่คิดไว้ ก็พอจะมีอนาคตกันต่อได้
จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ